สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้อ่าน้องนัทสิมาเปียผมให้น้องทองเด้อพี่น้อง หากะอาบน้ำแล้วสิเปียผมให้เพิ่นป้า คือน้องนัทตุ้ยเลย สิเปียผมให้เพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดโรตีสู่เพิ่นกินนะท้องเนาะ สิเอิ้นน้องลูกมากินนำเด้อพี่น้องเดี๋ยว เปียกะลาหัวใจบ่ทอง
โดย
เปียผมกะลาหัวใจเพิ่นเปียในนี้แล้วก็ออกมากมัดพี่น้อง งามๆหมดเนาะท้องเนาะ
โดย
แม่น้อยก็กำลังไปตลาดไปซื้อของกินมาเลยพี่น้อง น้องนัดฝากแม่น้อยซื้อไข่กับซื้ออ่า นมข้นเลยพี่น้อง สิมาเฮ็ดอัน โรตีพี่น้องเลย คลิปแรกเอ้ยบ่แม่นคลิปแรกน้องนัทเนาะ ช่วงน้องนัทเฮ็ดแรกๆน้องนัทก็เฮ็ดลงคลิปอยู่พี่น้อง เปียกะลาหัวใจ น้องนัทก็หัดเปียเด้อพี่น้อง อัน แต่กี้ฮะบ่มีคนให้เปีย แม่น้อยก็บ่ให้จับผม แบบบ่ให้เปียหั้นนะ แต่นี่นะมีคนให้เปียแล้วก็สิหัดเปียให้น้องทอง งามๆเด้อน้องทองเนาะ
โดย
มีหลานใส่กล้องแหน่ นะ นี่ใส่กล้องรถ หรือว่าหนึ่งเป็นแบบว่าเออนิดหนึ่ง โอเค เวลาตัวสิเปียหอยให้ แต่ยายมันโดนพี่น้องเลย สิเปียออกมาเลยเนี่ยตืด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 นี่ค่ะพี่น้อง ยายมันโดน ก็เลยว่า เอากะลาหัวใจไปก่อนเนาะน้องทองเนาะ
โดย
ข้างหนึ่งกับเปียเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> งามอยู่อ่ะ <laughs> มาค่ะที่สองบาทพี่น้อง ว่าสิเปียสองตัวเพิ่นคงจะบ่อยากเปียเพิ่นอยากเปียกะลาหัวใจพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเปียแล้วอีกข้างหนึ่งเลยจ้า แล้วแล้วข้างนี้ เสร็จเรียบร้อยข้างนี้น้องนัทบ่ค่อยลึงปานใด มือบ่งามปานใดพี่น้องงามได้อยู่ดอกเนาะ มาบัดนี้ ทางนั้นเลยเปียผมให้คนอื่นแหละเป็นเปียผมของตัวเองแหละบ่เป็นนะคือตัวนี้ก่อนท้อง เข้าเข้าอ่าโอเค เดี๋ยวนะซีวีให้เพิ่น มัดเลยพี่น้อง ก็แก่ยางถิ่มเนาะ ถามไม่น้อยเอามามาแต่ตลาดอยู่ว่าสิเฮ็ดกะ เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องปิดล้างให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง คือบ่เห็นเนาะ นี่ พอได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ หนาไปให้พี่น้องเบิ่งอีก ยิ้ม เออนี่แหละเนาะถามแม่น้อยมาพี่น้องบัดนี้จ้าลองลงอยู่ใช้ว่าสิเปียผมให้เพิ่นป่ะบัดนี้ถามแม่น้อยมาเด้อจ้า แม่น้อยก็มาแต่ตลาดเลยเด้อพี่น้องน้ำทองกินหยังน่ะเพิ่นกินไข่มดแดงพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นกินไข่มดแดงกับข้าวแม่น้อยแม่ให้เพิ่น แม่น้อยค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นหาลืมซื้อซ้ำพี่น้องเอ้ยไข่ไข่น้องนัดแล้วก็ นมข้นนะนมข้นค่ะพี่น้องเอ้ยเลยมาเบิ่งว่าเพิ่นซื้อหยังมากินแหน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิ จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเดี๋ยวน้องนัด เบิ่งก่อน มีผักพี่น้อง แล้วก็มีหัวชิงไค ผัก ผักบง หลายผักเลยพี่น้อง คือเพิ่นนี้เนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดอ่าซินดะกินพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มีเนื้องัวพี่น้อง หนาสิแม่นโลหนึ่งคือว่าจักโลนะก็บ่ฮู้อืม แล้วก็มี เห็ดเข็ม สองถุง เห็ดซินดาสู่ประวันกับน้องทองมากินมาทุกคนนี่แหละพี่น้อง แต่ก็มีหมูโอ้ยตาย หมูสามชั้นน้ำมันสามตอน นี่ หมูนำ เดี๋ยวน้องนักสิเป็นคนซอยเพิ่นให้เพิ่น เตรียมเครื่องมาเลยนะพี่น้อง มีหอยพร้อมบ่นี่โอ้มีหอยพร้อมเลยพี่น้อง หอย แล้วก็มี ผัก กะหล่ำหมายหมายถึงพี่น้องผักกะหล่ำ หัวหนึ่งแล้วก็มีเห็ด เห็ดขีดเป็นผงเนาะ แล้วก็มีแจ่วเส้นดาดด้วยพี่น้อง ของทางลาวเป็นแบบนี้แจ่วเส้นดาด แล้วก็มี วุ้นเส้น แม่น้อย แม่น้อย ซื้ออันแจ่วเส้นดาดมาอันทงเดียวบ่
เดียวแล้ว
แล้วก็มีผัก ผักหยังก็
ผักใบบัวบกอันนั้นสิมาต้มให้ให้พอวันกิน
บัวใบบัวบก ต้มให้พวัน
สบายดีพี่น้อง
ว้าวแม่น้อยซื้อกุ้งมาพร้อมพี่น้อง
สามสิบพันเลย
อ่าโถดิกินกุ้งพี่น้องมื้อนี้แล้วก็มีหมึกนำได้พี่น้อง ไปกินกุ้งกินหมึกพี่น้องมื้อนี้
เมื่อก็ สิบห้าพันนะห้าสิบบาท
เดี๋ยวน้องรับที่ซอยให้คือแบบเก่าเนาะ อยากกินชิ้นดาดเพราะว่าโควิดบ่อยากออกไปกินอยู่นอก อีกอย่างก็เพราะว่าออกบ่ได้อีกอย่างก็หาดบ่เปิดเลย
ห้านเขาบ่ได้เปิดบ่
มื้อนี้ก็จัดกินเองเลยพี่น้อง หลายอย่าง อย่างหนึ่งสองอย่าง
มีแต่เฮ็ดแท้เฮ็ดเข็มมาพี่เด้
สามอย่างสี่อย่างห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่างแปดอย่างของพี่น้องได้มาแต่ตลาด
ไปเอาอ่ะ
แล้วก็ซื้อหมากม่วงมาให้พ่อวันกินเด้อพี่น้องเพิ่นอยากกินหมากม่วงกับข้าว น้องอาชีเป็นคนเตรียมของให้
เอามีดมาครับอัน ตามมาไปหลับไป
ที่ล่างเตรียมของเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ช่องขายุขาวนี่เส้นร่อนเนี่ย ลวก ใส่นั่นนัดเด้อ
เดี๋ยวเขาสีให้เขาซอยซีนให้บ่แม่หรือมันจะสีซอยเอง
แม่ซอยเอ็นสินให้เจ้าอัน
จะจะซอยซีนนี่ก็ซอยซีนนี่
อันนี้อันนี้อันนี้สิ้นพอได้นะสิ้นงัว
ซีนงัว เอาเมียนบ่ซีนงัว
เอาแต่สิ้นหมูก็ได้
เดี๋ยวเราสีล่างกุ้งให้
เออ ถามพ่อพ่อให้ซอยก่อน
ถามพอหวานก็เด้อพี่น้อง
ตามพ่อวันกับพี่น้อง มาจะคาบแรกน้องน้องนัด
หอยหอยแม่น้อย
ซอยบ่สิ้นอันม้วนเจ้าจากไปเลย เนาะ
อยากพี่น้องมื้อนี้ได้กินแล้วไปเบิ่งคลิปกินไปเบิ่งคลิปช่องอาแม่น้อยเด้อพี่น้อง ข้างล่างแล้วเบาะมึงน้องอาชีเตรียม สิปาดตีนเห็ดเค็มก่อน
เอาเอาเอา
น้องๆกินข้าวอ่ะ
ไม่เป็นแล้วท้องลูก นี่กินท้อง ไข่บดแดงท้องเออมัน
เอาเมียผมก็ได้
แม่มันแดง
หึ
ล้างไว้กาเกียมไว้
ปลาเจียมเมียน
ปาดของเลยนั่นน่ะลูก
ปาดแค่นี้แล้วเนาะ
ปาดหามันทิ้มใส่ท้องไง นี่นี่ใส่ท้องนี่เลยเนี่ยอืมเทลงมาน่ะ
นี่
ฝุ่นๆมันน่ะ เฮ็ดท้องเดียวพอเลยเฮ็ดเนาะ
คนเดียวบ่
นี่ก็เฮ็ดนี่เองนะ ผักบุ้งเนี่ยกะหล่ำเนี่ย
ล่างเห็ดเมียนพี่น้องเลย
เอาเฮ็ดนี่เอา
มีเห็ดมีพร้อม
เรา
มันพอวัน
ถ่ายคลิปกันแล้ว
พอวันกับใครเนี่ย
เลย
สบายดีพี่น้อง
อัปเดตให้ให้พี่น้องเห็นเนาะ เออหอยนี่เด้อ
คน
มื้ออื่นนี่เอาไปเก็บอันนั้นผักขี้เหล็กมาอ้อมหอยเนาะ
คนไร
ซื้อหอยมาห้าพันพี่น้อง
คนไรคนตลาดเนาะ
บ่ได้บ่มีคนนะ
โอ้
ให้คณะรีบซื้อรีบอันเมื่อได้ผู้ใดกะห่อปากห่อคอ
เมื่อ
เขาปิดเมืองเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็ย่านโควิดเนาะผู้ใดกะเนาะ
โอ้ยง่วงเลยกันแล้ว
เก่งแก่งเก่งแก่งเมื่อน้องนัดมาก่อน
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันนี่สิเอาไปล่างแล้วก็
อย่าใช้กระท้อง
ยาแล้วยาแล้วผมละ
แม่น้อยสีซอยซี่เด้อพี่
อย่าใช้ละ
เป็น
น้อง
บ่ดับ
มือแรงสิจังดาด
ดัดตอนแรงบ่แม่น้อย
จะน้อยอ่ะบ๊ายบายจะนอน
เดี๋ยวมือแรกคำคำจังน้อย
คำๆจังหน่อยเนาะ
มันบ่ายนะใช่มันสี่ห้า
มันสี่สี่โมงเลยได้พอวัน
สี่โมงแหละ
แม่นจ้ะ
เก็บแต่ขยะลูกมันเก็บเบิ่งเบิ่งเมียงแน่
หลายอย่าง ให้แม่น้อยซอยซี่เด้อน่ะแล้วก็แล้วอ้าว
เอาผู้ เอาผู้เอามาค้างหอยเลยนางทองพักมาลูกมา
แล้วก็สี ล่างพักนี่นะ
มาเอาซ้ำมาใส่พักไปหละไป
ไปมาเลยพักกันนี่ทำไม
เออพักบุ้ง พักในเขาหมักมันว่ะ เบิ้งเฮ็ดนะพ่อบ่น้องนั้น
พอพอเราบอกเฮ็ดเค็มมาเอาอีกเนาะ
เอาดิเออ เอารถ
ไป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 ซื้อลงตักกัน
อย่าลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ตามมาไป
ปาดคาโทงแล้วเนาะ
พักนี่เฮา พักนอกพี่น้องใบบัวบก อัน มีอัน เอื้อยหักทางห้องก่อนนั้นห้องกงเพิ่นโทรศัพท์มาว่าให้อันแม่น้อยไปซื้อพักนอกนี่แหละใบบัวบก
กินเลย
ต้มให้มันออกเป็นน้ำเลยจังให้พอวันเรากินแก้ซ้ำในพี่น้องเลย ซื้อมายี่สิบบาททงใหญ่ๆเนี่ย
ยี่สิบบาท
สามหมัดเด้เออยี่สิบบาทซื้อมาเรียบร้อยแล้วสิ ต้มให้พอวันพี่น้อง พักนอกแล้วสิล่างนี่ก็สิต้มเอาสามใหญ่
ไอ้ก็ปั่นมาหลดนะไปปั่น
บ่ ปั่นเอาแต่น้ำมันเนาะบ่ได้เขาต้มแห้งคักได้เราเว้านะ น้ำมันให้ออกดี
ปั่นนั่นมันน่ะกินเบิดเลยกินบ่หักเบิดใบ
ล่างดีๆเนาะล่าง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 ให้เขาปั่นนี่เครื่องปั่นเขาก็มีประวัน
แต่แต่ว่ามันเผ็ดมันเคยเลย
แล้วเลยเฮ็ดเนาะ
อันอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้จะแจงหยังหลายหน่อยเดียวแล้วก็แล้วแล้วก็บัดนี้ก็น้องนัทก็สิได้ลาคลิปนี้ไปก่อนนะจ้าพอกันคลิปใหม่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อย ให้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่อง
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
น้องนัท Tks ด้วยพี่น้องแล้วก็น้องนิว Tks น้องลุงคนน่ารักจ้าสาวนางพาแซ่บ
คลิปนี้ก็น้องท้องศิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อย น้องนัท Tks น้องลุงคนน่ารักนะจ๊ะพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย